บังแรกครับผมคูเลยครับบังนี่ยี่สิบห้าวิพี่น้อง
เอาได้เอาได้จับได้จับได้
เอาแล้วพี่น้องครับผม บังยี่สิบห้าวิพี่น้องบังแรก ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เห็นอยู่เห็นอยู่เห็นอยู่ เอาน้องทอมครับขอให้ฝนดีฟ้าดีเนาะน้องทอมซื้อ จอบร้อยหมูเก้าครับพี่น้องน้องทอมเปิดราคาที่
ร้อยครับ
เปิดร้อยวิพี่น้องครับผมเอาไป เอาปาดไปพี่น้องปาดพี่น้องเอาม้วนแล้วม้วนแล้ว
โอ้ยเย็นวะพี่
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาปู่ย่าตายายผู้ใดยังบ่ทันตายก็สวัสดีครับทุกคนครับผมครับมื้อนี้ครับผมอยู่กับผมส่องอีสานสไตล์อินดี้ครับพี่น้องครับมื้อนี้นะครับผมกับสิพามาจุดบั้งไฟกาบกล้วยครับพี่น้องนี่ครับ บั้งไฟกาบกล้วยสิบบั้งครับพี่น้องนี่ครับเฮ็ดเองครับผม นี่ครับ มื้อนี้นะครับผมสนับสนุนโดยครับพี่น้องขี้เกียจตากระเทยนะครับพี่น้องครับผมนี่ครับ ขี้เกียจตากระเทยสนับสนุนหนึ่งกิโลกรัมครับพี่น้องนี่ครับเมาก็ได้มาเฮ็ดบั้งไฟครับพี่น้องมื้อนี้ โอเคครับนี่ครับบั้งไฟกาบกล้วยสิบบั้งพี่น้องมื้อนี้คอนเทนต์ใหม่ๆครับพี่น้อง มาลองเบิ่งครับพี่น้องว่าบั้งไฟกาบกล้วยสิบบั้งเฮาเนี่ยมันสิสู่บั้งไฟเล่าแป๊บบั้งหนึ่งได้บ่เนาะครับนี่ครับบั้งไฟเล่าแป๊บครับ ของน้องท่อมครับพี่น้องครับผม
ครับผม
อ่า น้องท่อมเป็นยังไงนี่มั่นใจจักเปอร์เซ็นต์นี่มาแข่งกับอ้ายเนี่ย
แปดสิบแปดสิบคือเก่าครับ
แปดสิบแปดสิบเพื่อเก่าเอาบั้งไฟกาบกล้วยสิบบั้งเด้บั้งไฟนี่บั้งเดียวเด้นี่สู้อยู่บ่
เฮ้ยเสียเปรียบยังไง
เสียเปรียบบ่ <laughs> เฮามาคมคนครับพี่น้องครับผมนี่ครับน้องท่อมกำลังล้างหูครับพี่น้อง ล้างนั้นเป็นหยังน้องท่อมเนี่ย
ให้มือมันให้หูมันมอนขึ้นสูงๆขึ้นดีๆ
บ่
ขึ้นสูงๆลงซาๆทำเวลาได้หลายๆ
ปัดโถเอาไอ้คือบ่ได้ล้างสินะกับกล้วยไอ้
เว้ยมันคนละสูตร
คนละสูตรบ่
บ่บ่เทน้ำลงไป
<laughs> น้องหลิวว่าตากล้องเฮาว่าเทน้ำลงไปว่าซั่นพี่น้องแพ้เบิดปีแล้วครับ นี่ครับพี่น้องบั้งไฟกาบกล้วยเฮาครับพี่น้องสิบบั้งครับผมแข่งกับบั้งไฟล้อแป๊บบั้งเดียวครับพี่น้องครับ มาเบิ่งกันพี่น้องว่าสิเป็นจังไดครับ เออกะสิสู้บั้งไฟกาบกล้วยได้หรือจังสิบบั้งเนาะ บั้งนี่ก็สิยี่สิบวิ บั้งนี่ก็สิสามสิบวิ บั้งนี่ก็สิบวิก็พอบั้งเนี่ย บั้งนี่ห้าวิก็ได้แล้วเนี่ย บั้งนี่ก็ยี่สิบห้าไป เอาเอาไปมากก็ร้อยกว่าวิพี่น้องสิบบั้งอะเห็นเห็นชนะพี่น้องมื้อนี้ อ่ะน้องท่อมเบิ่งหลวด
จักหลาคาเทียนเท่าไหร่ก็ร้อยร้อยยี่สิบ
แมน
ร้อยร้อยสิบวิคาเทียนตัวนี้มันออกมาสูงกว่านั้นเดี๋ยวอ๋อ
แมน ผู้ใดแพ้ลงตมได้เนี่ย
อ๋อ
ผู้ใดผู้ใดทำเวลาได้หน่อยลงตมเข้าใจปะ
เออ
พี่น้องครับผมดีใจไว้รวดพี่น้องบั้งไฟกาบกล้วยผมแต่เก่าๆว่ามัน โหดพี่น้องครับผมขี้เกียจตากระเทยครับพี่น้องมื้อนี้ขึ้นดีแท้มื้อนี้ สิบบังเฮาเอารอน้องท่อมล้างหูก่อนโอ้ขี้ไหลแห้งพี่น้องผมยังบ่ได้ล้างเลยครับผมของผมนี่เอามาหอดจูดโลดบ่ได้ลีลาหยังเลยครับพี่น้อง
โอ้ยมันมีหัวไข่ละนั่นน่ะมันเปียกได้กับไข่ละ
หาแต่น้อง <laughs> นี่เอามีได้นี่หูนี่เห็นบ่นี่หูมันสวกเห็นบ่นี่
มันเปียกได้กับไข่แล้วพี่น้องเอ้ย
ถาซุมือถาแต่น้องท่อมบ่ไหวพี่น้องไปไปตั้งบั้งไฟเฮาไปตั้งบั้งไฟกาบกล้วยบนฐานถาพี่น้องครับผมรอน้องท่อม ล้างหูแล้วไหนหูเปียกๆสู้ข้าหันพี่น้อง บ่สู้ผมดอกมึงส่ง หลายคนน่ะสิสงสัยครับพี่น้องว่าเป็นหยังคือใส่สูทมามันบ่เปลี่ยนเด้เอาสูทผมแหมผมใส่จั่งใดก็ได้ตัวพี่น้องนี่ครับผม ปาดเบิ่งดู ห้อยบั้งไฟกาบกล้วยใหญ่สู่พี่น้องเอ้ย
มันเป็นสูตรมันเป็นสูตร
เป็นสูตรแม่นครับพี่น้องครับผมการที่ใส่สูตรมากครับพี่น้องมันเป็นสูตรครับพี่น้องเฮ็ดหยังมันต้องมีสูตรพี่น้องครับผมคันบ่มีสูตรนี่เฮ็ดหยังนี่มันขึ้นบ่ดีพี่น้อง ขนาดปุ๋ยก็ยังมีสูตรพี่น้องครับผมเฮ็ดบั้งไฟก็ต้องมีสูตรพี่น้องมื้อนี้จุดบั้งไฟก็มีสูตรพี่น้องต้อง
สัมผัสอาจารย์นะเมื่อกี้เป็นยังไง
ต้องมีสูตร อ่านี่ครับสร้างแม่นี่เฮ็ดบั้งไฟมาจุดเมื่อกี้เป็นจังได
เมื่อกี้ก็ขึ้นดีอยู่แต่ว่ามันก็บ่จบสูงปานใดดอก มันก็ตกลงมาก่อน คันบ่คาว่าดึงดาวไว้เทิงๆนั่น
ครับพี่น้องครับผมเฮากับพร้อมเรียบร้อยครับพี่น้องบั้งไฟกาบกล้วยเฮาอีหยังน้องท่อมนี่จะมากอดขากันไว้บ่ได้เด้น้องท่อมโอเค
เอ้ยลงพร้อมกันมั้งนี่
เดี๋ยว โอเคครับพี่น้องจุดเบิ้งครับผม บั้งแรกครับผมคูเลยครับบั้งนี้ยี่สิบห้าวิพี่น้อง
เอาได้เอาได้จับได้จับได้
เอาแล้วพี่น้องครับผม บั้งยี่สิบห้าวิพี่น้องบั้งแรก ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ปอด
เห็นอยู่เห็นอยู่เห็นอยู่ ลงไป เป๊ะเป๊ะ เว้ยพี่น้องบั้งแรกสิบเอ็ดวิพี่น้องครับผมบั้งแรกสิบ
สิบเอ็ดนะสิบเอ็ด
จำไว้
เอ็ดวิครับผม
สิบเอ็ดจำได้สิบเอ็ดนะ
สิบเอ็ดจำไว้
อ๋อไก่มันบันทึกไว้ตัว
สิบเอ็ดเด้อบันทึกไว้ได้สิบเอ็ดวิพี่น้อง
บวกไว้บวกไว้
มันบันทึกไว้อยู่แม่น
เรื่องบั้งสองพี่น้องเขาสิจุดก่อนหาบั้งครับผมสิจุดก่อนหาบั้งอีกหาบั้งไว้ในรุ่นที่หลังครับผมเอาพี่น้องครับผมได้แล้วครับสิบเอ็ดวิ
จำหน้าจอไว้
พี่น้องครับผม บ่ติดพี่น้องเอาบ้างไหมพี่น้อง
ฟ้าวฟ้าวว่ามังไง
โอ้
อันมาตีนี่ฟ้าววะเนี่ย
บ่ฟ้าวบ่ฟ้าวเอาบ้างไหม เอาแล้วพี่น้องเอาแล้วบังที่สองร้อยวิ
ห้ามกินห้ามเด้อห้ามกินห้ามเด้อ
เฮ้ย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  แมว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 รัดแมวรัด
เห็นเห็น
บี
ปีแล้ว
เป๊ะ
เบะ
เป๊ะพี่น้อง สิบวิสิบเอ็ดครับสิบพี่น้องเฮ้ย
เศร้าเอ็ดเศร้าเอ็ดเศร้าเอ็ด
เศร้าเอ็ดพี่น้องยี่สิบเอ็ดวิแล้วพี่น้อง
เศร้าเอ็ด
เอาพี่น้องครับผมมีรุ่นพี่น้องมีรุ่น
กับกล้วยขึ้นดีสุบังแหล้ว
<laughs> ได้กำไรแล้วมือนี้ได้เปรียบพี่น้อง สองบังกับเจ้าแล้วฮะเอาแล้วพี่น้องเอาแล้วไปพี่น้องไป เอ้ยไปไปพี่น้องไอ้โอ้ยพี่น้องเห็นอยู่เดี๋ยวไปพี่น้อง
สามสองหนึ่งเอ๊ะ
เอ็ด เป๊ะเป๊ะ โอ้ยพี่น้องแปดวิเป็นแล้วพี่แต่มายิบเก้ายิบเก้าแล้วพี่น้องเอายับว่าพี่ก็ได้เนี่ย
เป็นยิบเก้า
จังสี่นี่ทำลายกันดอกเมื่อกี้นี่บ่เอาบ่เอา
ทำไรยังไงบ่ได้ทำไรเด้
พี่น้องครับผมยี่สิบเก้าวิแล้วครับพี่น้องครับผมเบิ่งบางนี่พี่น้อง
ต้องให้
เป็นยังไงพี่น้อง เป่าเป่าเป่า ยี่สิบเก้าแล้วพี่น้องครับผม
ติดจุดอีก
มามาอีกจุด
จุดจุดพี่จุด
เอาแล้วพี่น้องเอาแล้วบังนี่ ไปเฮ้ยตรงตรงตรงไปไปแนวไม่แนวไม่แนวไม่เห็นบ่
อู้เกี่ยว เห็นเห็นเห็นอู้ลงไว้ลงไว้
วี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 
วันนี้พี่น้องเบรกเบรกเบรก
เป๊ะ
เป๊ะพี่น้อง
เท่าไหร่น้อง
เอ้ยเก้าวิเป็นยังไงวะสี่สิบ
เก้า
สี่สิบพอดีพี่น้อง สี่สิบสี่สิบ
แม่นบ่
สี่สิบพอดีพี่น้องครับผม
สามสิบเก้าสามสิบเก้า
แปดสามแปด
สามแปด
สาม
สามแปดเดี๋ยวพี่น้องสามแปดครับผม
จูนี่เนี่ยเนี่ยเอาบางนี้ก่อนเอาบางนี้ไปเอาบางนี้ไป
เดี๋ยวเดี๋ยว บอบอเอาแล้วพี่น้อง ติดแล้วพี่น้อง
ตีแล้วพี่
เอาแล้วพี่น้องครับผมขึ้นน้องสูงน้อง ไป
ตุ้ม
เฮ้ยตรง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 ไปแล้วพี่น้อง
อุ้ย ไปดีวะ
เห็นอยู่เห็นอยู่ เบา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 วิดวิด
เป๊ะ
เป๊ะเป๊ะพี่น้อง แปดเห็นนักวิ
ตาย
แปดสองสิบหก
สิบหกเป็นเท่าไหร่
เป็นสามสิบสี่สี่สิบหก
สี่สิบหกวิแล้วพี่น้องครับผมสี่สิบหกแล้วพี่น้อง โอ้โหพี่น้องครับผมได้รุ่นพี่น้อง จักจักบังเราวะหนึ่ง เดี๋ยวจักบังนี่เดี๋ยวนี่บัง
ยอดเดี๋ยวหา
ชิวๆครับพี่น้องชิวๆ
ชิวๆโอ้มีรุ่นพี่น้องมีรุ่น เอาแล้วพี่น้องเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วพี่น้องไปไปพ่อไป
นี่ว่าหันไป
เฮ้ยเฮ้ยไปอยู่ไปอยู่พี่น้องเห็นบ่แนมไว้แนมไว้ แนมแนมเห็นอยู่พี่น้องใกล้ๆพี่น้อง
ตกตรงนี้ตรงนี้นะตรงนี้นะนี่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 
เบาเบาลูกเบาบีด
เป๊ะ
เป๊ะพี่น้อง
เป๊ะเท่าไหร่ เก้า
เก้าเอ้ยเป็นนักวิ
เมื่อกี้ชี้ไปเลย
สี่สิบหก
หก
เมื่อกี้ชี้ไปเลย
เมื่อกี้สี่สิบหกหรอแม่
สี่เอหาสิบห้า
เออ หาสิบหาพี่น้อง หาสิบหาแล้วครับผมพี่น้อง บังต่อไปครับพี่น้องครับผม จุดบักไรบังเราว่าจุดหาบัง จังมีรุ่นที่หลัง เอาแล้วเอาแล้วพี่น้องเอาแล้วพี่น้อง ขึ้นตรงๆลูกพ่อไป เฮ้ยไปยุไป
เฮ้ยเบาเบา
เมียบเมียบเมียบเอ๊ะ
เบาๆอ่ะ
ก็ได้นะ
โอ้
เอา
เป็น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 ห้าสิบแปดมา
บังไฟห้าเดี๋ยวขึ้นสามวิ เอาไปที่น้องท่อมเหลือสามบังนี่แหละจังวิแล้ว
ห้าสิบแปด
ห้าสิบแปดวิพี่น้องมาลุ้นอีกสามบังสุดท้ายพี่น้องครับผม
เอาเอาของไอ้ได้แบบนี้นะ
ครับพี่น้องครับผม
ติ๊กต็อก
มาเบิ่งครับพี่น้องรุ่นของน้องท่อมครับพี่น้องครับผมโอ้
จำไว้เด้อเท่าใดเมื่อกี้
ได้หาได้หกสิบวิ
ว่ากูสอนให้มึงใครเลยครับ
เมื่อกี้เท่าใดหรอ
หกสิบแล้วหกสิบแล้วพี่น้องหกสิบแล้วครับผม เมื่อกี้ได้หกสิบแม่นบ่ หา
จำไว้จำไว้ห้าสิบแปด
ได้ห้าสิบแปดพี่น้องครับผม
โอ้ยมาดีหกสิบจังแน่วะเลย
พี่น้องครับโอ้ยเนาะ
เฮ้ย
มาเบิงพี่น้องมาเบิงโลดยายสามบังเนี่ยบังละยี่สิบวิ
ออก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 ไกลแล้วออกไกล
บังเรือจะพึ่งสอด
โอ้
ครับพี่น้องครับผมมาลุ้นกันครับผม มุมของผมเดียของผมเดียสามมั่งครับพี่น้องครับผม บทผมบ่ได้ลงตมแท้พี่น้องบางของน้องพ่อมาสิได้สามสิบวิจังซี่ก็ได้ครับพี่น้อง ของผมตอนนี้ก็คือหาที่แปดชิวๆพี่น้อง
เกี่ยวอะไรก่อนห้าสิบ
เมื่อกี้หาที่แปดอ๋อเออพี่น้องก็เบิ่งกันพี่น้อง
ห้าสิบแปด สามบางนี่เอามาเนี่ย
ฮะ
สามบางเอาเนี่ยมาเนี่ย
นับตัวเนาะเออ
น่าบ่ เอาน้ำเปิดเปิดรอยได้เหนียวพี่น้อง
เปิดร้อยวิเนาะ
เปิดรอยเลยครับ
มันสิได้หาสิบวิผมได้หาสิบแปดกินกอมเอามาเบิ่งกันพี่น้องเนาะ
เปิดรอยครับผมมาครับผม
ถอยห่างกันพี่น้องถอยห่างกันน้องท่อมเลย
ตามเลย เอาลงยูทูบ
จับเวลาซอยกันครับผมบ่มีการโกงพี่น้องมื้อนี้ครับผม เอาน้องทอมครับขอให้ฝนดีฟ้าดีเนาะน้องทอมซื้อ
จอดร้อยผู้เก้า
จอบร้อยหมูเก้าครับพี่น้องน้องทอมเปิดราคาที่
ร้อยครับ
เปิดร้อยวิพี่น้องครับผมเอาไอเอาปาดไปพี่น้องปาดพี่น้องเอาม้วนแล้วม้วนแล้วไปอยู่ไปอยู่
บอกตัว
ปาดพี่น้อง ปาดโธ่ขึ้นดีแท้
ขึ้นมา
โอ้เบาดีได้ดิไปนึกสิเบรก
กระเจี๊ยบ
เบรกไป
มามาเบรกแล้วนี่มา
เบาวะ
มามาพี่น้องมา
โอ้ยพี่น้องขึ้นดีแท้
มา นี่นี่แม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 ่อยู่นี่มา
เบาบ่เบาบ่
เอาเลยนี่มา
โอ้ยจักวีแล้วพี่น้องจักวีแล้ว
เวลาเวลาเอาแล้วเวลา สี่สิบ
ปาดก็สี่สิบไว้แท้ตัวกันบ่เดียโอ้ยพี่น้อง
เอานี่เบาพี่น้องเบา
โอ้
เบาครับผม
ยดอกทองก็เป็นทักษะพี่น้อง
เบาครับเบา นี่ นี่นี่มุนติ้ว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 อยู่นี่เอาแม่นี่
ไก่หอดไปไก่หอดพื้นไป
บ่ฮอดง่ายหรอกไอ้เอา
จักวีแล้วจักวีแล้ว สี่เก้าโอ้ยเนาะ
เอาเอานี่นี่นี่เอาแม่เอานี่
สู่
นี่นี่
สู่น้องทอมบ่เนาะไปนำมาเบิ่งแน่ตกใส่ไปนำมาเบิ่งแน่
น้ำบ่ฮอดครับบ่เห็นเลยนี่คันน้ำนี่บ่เห็นเลย
ไก่แห้งวะ
ไก่ครับพี่น้อง
บ้าแต่ได้หลายวิเลยพี่น้องมาเบิ่งกันครับมาเบิ่งยังแจ้งน้องทอมผิดแล้ว
เท่าไหร่แล้วเท่าไหร่แล้ว
จักวิจักบ่รู้พี่น้องจะขึ้นสูงแห้งน้องทอม ล่างบังไฟขึ้นดีแห้งพี่น้องโอ้โห พลาดแล้วเห็นบ่น้องเหลียว
พี่น้องเท่าไหร่
แนมไว้แนมไว้อย่าให้มันเสียเด้อ
เมื่อกี้เห็นอยู่ดิ
เท่าไหร่เท่าไหร่
เห็นบ่เห็นบ่แนมไว้ เสียแล้ววะ แนมไว้แนมไว้พี่น้อง อุ้ยขึ้นดีแท้
เวลา
พุ่นพุ่นพุ่น
เห็นบ่
พุ่นปลายต้นไม้ สามสอง
สอง
หนึ่ง
เป๊ะ
เอ๊ะ
เท่าไหร่
หนึ่งทีสี่สาม
หนึ่งนาทีสี่สิบสาม
ร้อยสามวิ
ฮะ
แม่นบ่ร้อยสามวิ พี่น้องครับผมน้องทอมได้ร้อยสามวิครับผม ป๊าดโธ่
มา
อีหยังวะ
ไก่เลยวะ
พี่น้องตกไก่บ่น้องเดียว ได้ร้อยสามวิครับพี่น้องครับผม เป็นตาแนมเห็นบ่น้ำเห็นบ่ บ่บ่เห็นเลยจีพี่น้องได้ร้อยสามวิจักตัวบ่ตัวได้บางหันน่ะบ่เห็นบังไฟน้ำแหม
บ้าบ่เห็นมันยังอยู่มันอยู่นี่คุย
เจ้
ต้นไม้ไหม
เห็นแหลมมันอยู่นี่
เอาพี่น้องเอาเบอร์ของผมอีกสามบังพี่น้อง
เฮ้ยลงต้มลงต้ม
มันต้อง มันต้องให้ได้บังแล้วจักวิวะจังหิชนะวะ บังแล้วประมาณยี่สิบวิพี่น้องยังชนะ ปาดพี่น้องต้องได้บังละยี่สิบวิครับพี่น้องจึงสิชนะน้องทอมจึงสิได้ร้อยเศร้าพี่น้อง
ทางต้นแม่
ได้ว่าได้ว่าเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาพี่น้อง เปลี่ยนเอื้อเตือดห่านขึ้นบ้างหันเบิ่งดู
ว่าตอนท้ายยังขึ้นไหม
เบิ่งครับพี่น้องห่านเปลี่ยนเบิดเลยครับผม
หกหกหกสิบวิเป็นหนึ่งนาทีไหม
เปลี่ยนเอือเตือดพี่น้องครับผม เอามาเบิ่งกันพี่น้องนี่ครับเหลือสามบังครับผม ครับพี่น้องน้องท่อมก็ขึ้นไปแล้วครับพี่น้องเมื่อกี้ป๊าดพี่น้อง ผมต้อง <laughs> พี่น้องครับผมผมต้องได้บังละยี่สิบวิพี่น้อง
เฮ้ยบ่หอดดอกเนี่ย
ต้องได้บังละยี่สิบวิยังสิชนะน้องท่อมพี่น้อง
สองดีเอาจับไม่ได้จับไม่ได้
อุ้ยพี่น้องเอ้ย บ่ไหวพี่น้องเอามาเบิ่งกันพี่น้องเอาแล้วพี่น้อง ไปไป เฮ้ยไปแล้วไปยี่สิบวิไป
ว่างหาวิแล้วว่างนี่ไป
เป๊ะพี่น้อง
หาวิ
หาพี่โอ้
ห้าวิ
พี่น้องครับผมเดี๋ยวเดี๋ยว
มีรุ่นมีรุ่น
ถอดเสียก็ดอกกูฮะว่าเดี๋ยวอย่าเพิ่งเด้อบ่ไหวมาพี่น้องเอ้ย
เฮ้ยล่ะหาสิบแปดบวกหา
เออ
หกสิบสาม
ของพี่สามวิพี่น้อง
เอามามาพี่น้องเบื้องทางกันเลยครับผม
โอ้ยอีกไกล
ฮะ
ต้องบังละยี่สิบกว่า
ต้องบังละสามสิบวิอะ
อ๋อ ให้บังละสามสิบอ๋อนี่ฮอดป่ะนี่
ต้องมา ต้องว่า <laughs> กูไปคิดได้ยังไงว่าบังไฟกาบกล้วยสิบบังพี่น้องครับผมแข่งกับบังไฟเราแป๊บบังเดียวก็ว่ามันสิบ่ขึ้นสูงมาแล้วเนาะอหย่างวะ
ชนะยี่สิบ
เช่นนั้นต้องเอายี่สิบบังได้เนี่ย เอาละพี่น้องครับผม
สามสองหนึ่งไป
ไปแล้วพี่น้องไปชิลี่ชิลี่เลยไป ไปแล้วไปไปไปอยู่
โอ้ขึ้นดีว่าบางนี่ไหม้
เอ ยพี่น้องเมียบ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 แล้ว
โมเมียนปะครับ
ยังบ่ตกข้างต้นไม้เก่าเด้อ
เป๊ะ
เป๊ะ
เป๊ะเป๊ะ
แล้ว
แปด
แปดวิพี่น้อง
โอ้แปดเป็นเท่าไหร่
หกสิบสามบวกแปดเป็นเจ็ดสิบเอ็ด
เจ็ดสิบเอ็ดวิพี่น้องโอ้
เออบวก
เอาให้มันได้อันนี้เท่าไหร่เจ็ดเท่าไหร่เท่าไหร่ก่อนกัน
เจ็ดสิบเอ็ด
เจ็ดสิบเอ็ดแล้วพี่น้องครับผม
เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบเอ็ดให้มันได้เท่าไหร่วะ
เอาพี่น้อง
มึงต่อยเล่าเลยสิบนี่บ้างนี่ต่อยก้อนสิบวีเลยนี่
ฮะ เออต่อยก่อนสิวิเป็นแปดสิบวิ
อุ้ม
เป็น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 
พี่น้อง
อุ้มลงไปอยู่ในหนาบไป
ต่อต่อให้แปดสิบเลยนี่
ได้แปด แปดสิบวิบังสุดท้ายพี่น้องรุ่นกันพี่น้องต้องให้มันได้สามสิบวิพี่น้องยังจีชนะจังจีพานพี่น้อง แมนนายต้องลง
สิบสิบเปอร์เซ็นต์ต่อต่อต่อชั่วโมง
เปลี่ยน เออมึงต้องลงลงตมเป็นมูกูได้เพียนกูแพ้มึงทิมกูบ่
เออ เออ
เออมึงต้องลงตมกับกูนะ
เออ
ลงด้วยกันนะ
เออ
เออโอเคพี่น้องครับผมผมไม่ได้ลงผู้เดียวแล้วครับผมพี่น้องเบิ้งพี่น้องครับผม บังสุดท้ายพี่น้องเอาติดแล้วพี่น้องควรอยู่เอาแล้วพี่น้องเอาแล้วไปพี่น้องไป ไป ไปแล้วไป
อ
ไปไปไปื
ม
ไปพี่น้อง
เป๊ะ
ยัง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 
เป๊ะ
เป๊ะ
เป๊ะพี่น้อง
หกวิ
ว้าว
แมนมึงมากับกูแมน พี่น้อง
เอาไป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 
ครับพี่น้องคนแพ้ต้องดูแลตัวเองครับพี่น้องครับผมบ่ต้องถอดดอกนาฬิกาบ่เป็นดอกเอาแล้ว พี่น้อง
แม่น้ำแม่น้ำแม่น้ำ
เดี๋ยว แมนนายต้องมากับเรานะ
โอ้น้ำอย่างนี้
ไปน้ำกันเด้อกลับน้ำกันเด้อ
โอ้ยบังไฟกับพี่พี่น้องเอ้ย
มันเนี่ย
โอ้ยตายตายตาย โอ้ยพี่น้องเอ้ย
โอ้เหม็นวะ
โอ้ยโอ้ย
โอ้
โอ้
โอ้เหม็นวะ
มา
พี่น้องน้ำเย็นดีพี่น้องน้ำเย็นดี
เหม็นวะ
พี่น้องเอ้ย สุดยอด
เอาเด้อเอาเด้อพี่เด้อเด้อเด้อ
<laughs> สาผมไม่น้ำเหรอ
คนแพ้ต้องดูแลตัวเองพี่น้อง
เอาพี่น้องเอ้ยบ้านนอกมานี่
โดดน้ำสาต่อเลย
คนแพ้ คนแพ้ต้องดูแลตัวเองพี่น้องมานี่ก่อน ท่าไหนท่าไหนท่าไหนคนมาเลยพี่น้องครับผม โอ้พี่น้องครับผม คลิปหน้าพี่น้องครับผม ครับพี่น้อง คลิปนี้ครับผม ถ้าคลิปนี้ถึงแสนวิวคลิปหน้านะครับผม
บั้งไฟหนึ่งนิ้วครับผม
สิเฮ็ดบั้งไฟหนึ่งนิ้วตอกมือพี่น้อง
แข่งกับ
มาแข่งกับบั้งไฟกาบกล้วยเออ
กับกล้วย ยี่สิบ ยี่สิบ
กาบกล้วยสามสิบบั้งตัวเนาะ
เออ
เออพี่น้อง เราที่นี่ผู้ใดแพ้ ขี้ตมท่าหนาย่างไปซื้อของอยู่ร้านค้าพี่น้อง
ฮ่า
เออเอาวะ
อ๋อได้ไหมจัด
เออ
ได้
ไป
จับมือ
จับมือ
บ่วะ
โอเค
เฮ็ดเฮ็ดภูเขา เดินหัวน้ำ
โอเคครับพี่น้องถ้าเบิ้งคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องผู้ใดเขาเบิ้งแล้วพี่น้องถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามพี่น้องครับผม เพื่อบ่ให้พลาดพี่มุมมันต่อไปนะ
ช่องยังช่องยัง
เมียฮะอย่าลืมครับพี่น้องติดตามน้องทอมครับ น้องทอมครับผมซองนี่กะอยู่บ้านนะครับผมมาเป็นนักเฮ็ดกะติดตามซองน้องทอมนะครับผม
ครับผม
ซอง ทอมมี่อีหยังเกาะ
เขามีอีสานพัฒทินครับ
ทอมน้องทอมมี่อีสานพัดถิ่นนะครับพี่น้องครับผมโอเคครับพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมคลิปนี้ขอจบไปกันกันโดยซ้ำนี้ครับพี่น้องครับผมเดี๋ยวมันเมียมันเมียอย่าเพิ่ง
ครับผม
ครับพี่น้องครับผมคลิปนี้ก็ขอจบไปซ้ำนี้ครับ ขอบคุณครับพี่น้องอย่าลืมกดติดตามนะครับบ๊ายบายจบกันไป
บ๊ายบายจุบุจุบุ
ไปเด้อ
ยืนว่าพี่ พี่น้องเอ้ย บังไฟชนะแล้วก็ยังได้ลงตมอยู่พี่น้องเอ้ย บังไฟชนะก็ยังได้ลงตมอยู่พี่น้อง
ประธานแมนครับผมเชิญจุดบั้งไฟปิดงานในวันนี้ครับผม
ไม่ไม่ถามความรู้สึกก่อนครับรู้สึกไงครับ
ไม่ไม่ขึ้นไม่ขึ้นแบบ รู้สึกยังไงครับที่มาจุดบั้งไฟปิดงานวันนี้ครับผม
เออเหี้ยก็รู้ก็รู้สึกดีใจมากเป็นอย่างยิ่ง แล้วก็เชิญผู้มีเกียรติชมรับฟังในขนาดต่อไปนี้นะ
จุดเลยไหมจุดเลยไหม
เออ
เอาเลยครับพี่น้องครับผม
เอาแล้วปล่อยครับ
เอาออกแม่ที่นี่พี่น้องประธานออกมาประธานมึงหัวโปกเลยประธาน ครับพี่น้องบั้งไฟเฮาครับผม นี่บั้งไฟเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วพี่น้อง โอ้ เอาไป เอาบ่ไปซ้ำ แมนเป็นยังคือบ่ขึ้นมั้งฮะนะ
แม่ง ทีแรกแม่งก็ว่าจะขึ้นแล้วเหี้ยแม่ง ไอ้ไอ้นี่ ไอ้ฝนฟ้าอากาศไม่ดีแม่ง จะรีบไปเตะบอลเลย
อ๋อ